อืม นี่ก็เปิด อ่าเพิ่งตื่นด้วยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม ไม่อยู่กับผมดีเออช่างมัน ตื่นแล้วเพิ่งรับมือ <laughs> วันนี้เราก็จะมาสรุปเปิดด่านเจ็ดบาทนะครับเป็นเวลาแปดชั่วโมง เอ เอฟ เค ไปตั้งแต่เมื่อคืนนะ ไม่รู้ว่าจะเกลือเปล่าเดี๋ยวนะ ขอไปเอาตัวออกจากตู้ก่อนแป๊บนึง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปกันแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ แปดชั่วโมงมันต้องมีอะไรดีบ้างแล้ววะ ถ้าเที่ยวผมหาตัวรับก็คือจะเอามาแทนโบรอสนะครับผมโบรอส เออ ใหญ่ มาไหม มาไหม มาไหมกอบทอง <laughs> นึกมีติดใช้นี่เอสเอสคานอ อายไม่มาจริงดิ มาหน่อย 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 เฮ้ย ได้แล้วแต่ไม่มี passive ต้องไปสุ่มหา passive อีกบราสตองสองด้วยไม่น่าได้ใช้นะครับผม mythic shiny มาไหม ลักเจ็ดจุดห้ามันจะมีได้โอกาสใช้ดีไหมวะ ยาย มาเหอะ มา มา ไอ้หนู เจ้าหนู เออ มาตัวหนึ่ง สองตัวไหม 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 จะได้คืบได้คืบแล้วเอาสองเอ้ยรถถังว่ะ ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ โอ้หมดแล้วว่ะ แย่ว่ะ เอาอันนี้ไว้ ขั้นไว้ เออแต่น้อยก็ยังดีนะที่เรามี อ่า เอสทารอซ่าหนึ่งตัว ขอตู้ออกจากตัวก่อน อัพเวลไม่ขึ้นช่วงนี้ยัดตู้รัวๆเลย เอาออกมาก่อนนะ เพราะว่ามัน มันมีอีเวนต์อะ อีเวนต์คูณสองอะ เงินคูณสอง ผมก็เลยต้องเอาออกมา ส่วนคือได้ mythic shiny หนึ่งตัวแล้วก็ตัวรับหนึ่งตัว ทำไมไม่ได้ mythic ตัวรับวะ ดูก่อน ดี พี ซี ผมเท่าไหร่ โอ้ น่าจะโซโล่เจ็ดบาป พิเศษไหวอยู่ โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนอัปเดตผมไม่อัพคลิปลงนะ เพราะว่าผมเอาเวลาส่วนใหญ่ไปกับการฟาร์มนั่นเองนะผม ได้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย